สวัสดีครับ อยู่กับ
ได้
สวัสดีครับผม
เรานะครับในช่องพลายทองเงินนะครับผม
คุยอาเจียงด้วยครับ
ครับวันนี้ก็จะมาช่วยคุณตาครับเปลี่ยนโซ่ของ
ไม่ไม่ต่ำแล้ว
ท่าตูมนะครับ เพราะว่าตกมันแล้วนะครับ ผม ตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนโซ่กันนะครับ ผม
นี่ด้วยครับนี่
ก็มา
โอ้อันนี้ก็มา
มาทำไม
ดูเนี่ยนี่
เป็นกำลังใจครับผมนี่
ไหน
ตอนนี้ก็กำลัง
นี่แน่นี่นอนเฝ้าเลยอะตา
อันนี้โซ่อยู่นะครับผม
นี่ผมมาทุกวันเลยนะเรามาทุกวันเลยนะ
เดี๋ยวก็คอยไปดูตอนเขาเปลี่ยนโซ่กันนะครับ ผม
โอ้ยเนี่ย
มีคุณตามาด้วยครับ คุณตาลุนครับ ถ้างานนี้คุณตาต้องมาครับ งานใหญ่ๆอย่างนี้คุณตาต้องมานะครับ
นี่แกะบล็อกตัวนี้ มันสัตว์กระ กระจวดสูงจุดตรงไหนดูแม่น
ตอนนี้กำลังอะไรสู้ไหมคุณตา
จะจะทำไม
ใส่ไม่ถูกล็อกครับ
นึกทำไมไม่ถูกล็อก
ทำดูเราต้องต้องทำหาวิธีใหม่ใช่ไหม
ทำวิธีใหม่
ครับหาวิธี
ต้องตับหมุด
โอ้ดูครับมีตัวหมุนยังใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
หมุนอยู่ไม่ใช่หมุนถูกทางดอกไม่รู้ว่าหมุนถูกอะไรหรอก
สุดใหญ่ ตอนนี้ก็กำลัง ใส่ตัวยูครับกำลังใส่ตัวยูครับ ตัวยูใหม่ครับ นี่ต้องอกทั้งสองข้างเลยไหมคุณตา
ออกแต่ข้างแต่ข้างซ้ายออกยังไม่เยอะ
อ๋อครับ
ข้างขวานี่ออกประมาณนี้แหละ
ตกตกมากี่วันแล้วครับคุณตา
มันมาหลายวันแล้วแต่มันยังไม่ออกเมื่อวานยังมันไม่ออกเลย
โอ้ วันนี้ออกยกเยอะใช่ไหม
อืมออกทางข้างขวาเนี่ยออกออกประมาณนิ้วนึงอะ
แล้วจะจะมัดไว้ตรงไหนครับผม
ไว้ตรงนั้นแหละ
โลนี่
ที่เก่านั่นบ่
จะเอากล้องกับเขาด้วย
ไม่ได้เข้ามาในโรงบ่ครับ
เอาไหม
เอ๊ะเราตามใจ
ฮะตา
มานี่แล้วทะโล
ไม่ได้เข้ามาในโรงบ่
ไม่ได้เอาเข้ามาครับผม
โอ้ไว้ข้างนอกตรงที่
ทะโล
ตรงนั้นแหละ
ตรง
ตรงที่แค่น้อยอยู่ใช่ไหมครับ
แม่แม่วันไหน
ครับผม
อ๋อครับ
ลบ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  ลบ
ก็จะเปลี่ยนโซ่ใหม่ใช่ไหมครับ
เนาะ เป็นโซ่ใหม่
อ๋อเปลี่ยนโซ่ใหม่ครับตัวนั้นมันเล็กบ่
มันก็
มันไม่เล็กหรอกครับ
ไม่เล็กแต่
มันมาตรฐาน
แต่ต้องให้อยากมันใหญ่กว่านี้
โอ้ยังไม่ใหญ่แต่ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
มั่นใจ
ก็เลยเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับ
เป็นไหม
มันก็มาตรฐานอยู่แต่ว่า
อ๋อ
ไม่มั่นใจ
โอ้ไม่มั่นใจเลยเปลี่ยนใส่ตัวใหม่นะครับผม
ไม่รู้ไป ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับ
ครับ
มาตรฐานอยู่ครับแต่ว่าไม่มั่นใจ
ครับก็ รอตอนไปใส่เปลี่ยนโซ่ใหม่ที่นู่นนะครับผมที่หลักพี่โก้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังไปเปลี่ยนโซ่ของพี่โก้นะครับผม ก็มีตาลุนนะครับผมแล้วก็ควานกันแล้วก็ควานสมหมายนะครับอยู่ข้างหลังครับผม
ระวังระวังแป๊บซี่เด้อเฮ้ยระวัง
ก็จะมีครับนี่ สมุนของเราครับมาให้กำลังใจครับเต็มเลยครับผม ที่ขาดไม่ได้ก็ควานกันนะครับอยู่ข้างหน้านะครับผม ควานกันของเรา มา เที่ยวครับผม สวัสดีครับ ขาดไม่ได้คือ แม่ควานครับมาทุกงานครับต้องมาครับผมต้องมาครับ ถ้าเห็นควานคันก็ต้องเห็นแม่บ้านด้วยครับ
แม่ทัพก็แม่ทัพต้องมาทุกงาน
ฮะ
ในบ้านของ ควานขันนะคะพี่เป๊ปซี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนข้างหลังเรานะคะ
โอ้ถูกถูก
ช่องกุยอาเจียงนะคะกับแม่บ้านค่ะนู่นค่ะถืออ้อยมาด้วยนะคะ
ก็เห็นเห็นผมตัวใหญ่นี่ก็ มองตัดมั้งมองตัดบ่
ตอนนี้นะคะภารกิจนะคะก็จะมาช่วยเปลี่ยนโซ่ให้กับ พลายสีดอท่าตูมนะคะ
ครับคุณตาไปทำงานเลยเมื่อยนะครับนี่คุณตานี่เมื่อยแล้ว แต่ว่าขึ้น
หาบิ๊กแค่ บิ๊กแล้วก็ซอกแล้วก็เลี้ยงเลยนะ
โจโจไม่โจจั่ว
จากที่เห็นนี้ ไม่ได้เป็นการ
โอ้
ปฏิบัติ
นอนลง
ทำร้ายสัตว์แต่อย่างใดนะคะตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนโซ่ให้กับ
การเปลี่ยนโซ่ครับเริ่มนะครับ เดี๋ยวครับ
สีดอท่าตูมอยู่นะคะที่กำลังจะเริ่มมีอาการตกมันค่ะ
เรียกเลยบอลเท้า
เรียกเรียกมันน้องกูละเรียกมันน้องกูแป๊บ
มองเราหน่อย กัน
มันก็ที่บ่
เอาดิ
เอ็มนอตเอ็มนอต
อู้ขมับออกเยอะนะครับนั่น
สูอยู่เจ้า
โจโจเต้า
สองล้านสองหุ่นเหรอ
ก็เหรอ ไอ้บิ๊กทันเนี่ยนะอันนี้
แล้วนายตอนเราดูว่าไหนเกือบรอดแล้ว
โจว่าโจก็ว่า ไม่มั้ง
ก็ซอเยี่ยมเลยจ้ะ ซอเลยซอเลย
ต่อเลยต่อเลยไง
เจ้า
ต่อเลย
เออ
อ๋อมาคิดอายุบางมาอายุเครื่องเขียนสูงหน่อย
ต่อเลยต่อเลย
เอออันนั้นอันนั้น
ตัวตาให้หรอ เพื่อนมันในงานตานะยูก็ยูก็แล้วมองก็ทำทับปอก
ค่ะแต่เห็นนี้ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์แต่อย่างใดนะคะเป็นการช่วย
ปอกลอยเลยเหรอ
เปลี่ยนโซ่ช้างที่กำลังจะตกมันนะคะ
เออดิ้นเนาะ
เพราะว่าช้างที่ตกมันต้องมีโซ่ที่ มาตรฐานและแข็งแรงนะคะ
ยอมแล้วเฮ้ยเพื่อจ้า
ส่วนนี้ก็
แต่น้ำมองไปทางรูหมุนมองแกมาทางทางกวนไอ้กีทา
ขมับข้างซ้ายค่ะก็จะมีไหลออกมา ประมาณสองนิ้วได้นะคะ วันนี้มา ช่วยมีควาน หมายนะคะช่องกุยอาเจียง เป็นตาลุ้นนะคะ ควานพ่อใหญ่ทองเงินค่ะควานขัน แล้วก็มีคุณตาเกตนะคะ
เอ็นเอ็นเอ็นนอตเซอร์วะ
จะเสียนกันไหน
ก็ยุ่งก็
นี่นะ
ตอนได้รถกูนะไอ้เด็กคันนี้เธอบนหรอ
ทีละขี้น็อตให้อันมองต่อน็อต
เที่ยวคันนี้แล้ว
โอ้
โอ้ยคันนี้กูได้ เร็ว ตะมุนตะมุนตะมุนเลยตะมุนเลย
เดี๋ยวว่าน้องข้างใจเย็นใจเย็น
อ๋อจะว่าข้างจะว่าข้าง
ออกแล้ว
ในในในหนึ่งคุยอันนี้ไอ้เด้อเดี๋ยวเชียร์ให้
อ่า
เอา
มองอันนี้จะได้ด้วย
ออกโล
เอาหน่อยเอา
ใหญ่
ร้อยแท็กรอบเนาะ
ได้
ฝั่งขวานี่จะออกยาวแล้วนะคะ
ตะมุนตะมุนเจ้าตะมุนพอดี
ตัวมึงแล้วมองกูมัน
โอ้เด็กกูได้ทุกเขา
โอ้ย
โอ้ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นนะครับ
โอ้
วันนี้วันนี้ควานตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ควาน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ควานตื่นเต้นมากนะคะ จะมาช่วยเปลี่ยน
เอา
เปลี่ยนโซ่ให้พ่อพลายนะคะ
ยังทำโน่สิ
เรียกเขานี่ลองหาตา
ควานเลนจะตื่นเต้นมาก
แล้วเรียกเขานี่ลอง
ตื่นเต้นนะครับอะไรอยู่ในกางเกงก็ว่าไม่ดี
แล้วเรื่องในรหน้าบ้านช่วย
มุตัดอีแล้วมุตัดไอ้ทำโน่สิ
นะครับผมตื่นเต้นมากเลย
ฮะ
ยังทำโน่สิ
นะ
ตะเกาะหนึ่งหนึ่งตะก้นละ
ลอง
ตะเกาะหนึ่งตะก้นละ
เอ๊ะ ถ้าเกิดนายขยังเลยเข้าไปตะเกาะนครเราเลยเนี่ย
เออเออเออ มันคือได้
แค่ปิดวะ
คือไอ้บ้าบ้า
เท่ากับถ้าตะเกาะไอล่าก็ขึ้นเรือ
ตะก้อกูทางเกาหรือกูทางกระด้ง
ช่วยกันครับดูดูช่วยกันนะครับผม
เราทำนั่งเสียงไงนะ
โอ้นี่ทาโร่นี่มันเป็นกำลังใจควันสมัย
อ๋อ
เอา
เอาละเอาเอา
ตีไอ้ถูกตีแล้วทำไม
เอานี่เอา
เอา
เออไว้ด้วยคนนี้อย่าอย่าเทินมาด้วยอย่าเทินมาไหม
คิดอยู่ละ
ให้รับ
ไอ้นอนกระตัวมจอยจานนี่วะ
เอานิ่ง
กระตัวมละกระตัวมละ
เอ๊ะกูไหนจ้ะ
อาจารย์นานากุยกูจะเกียดิงจานานาไอ้ดิงวิจาเสกุยวิจาเสกุยกัน
เนาะ
เอาบีไอ้ไกลตัวไอ้ไกลเขานี่มันเท่าไหร่
ไปนึกว่ากุยเนาะ
คุยปรุงหอกเนาะ
เอาตัวเอา
ก็ขอให้การเปลี่ยนโซ่นะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
เอาตัว
ละ
เอาละเอา
ละวัดไอ้
เอา
ไอ้บังครูนะเออ
เกี่ยวทำไมคัดอย่างนี้
ครูมันนายแต่ครู ครูมันนายแต่ครู
จัดในปลาบ้าเลยมั้ง
อู้น่าจังน่าเบื่อ
อุ้ยอาจารย์นายจะอันจัด
เอา เออกันดอกเยอะตา
ก็ตัวมาหอเนาะ
หลักอยู่คุยอ๋อเยอะบีจังเนาะเออบี
เอา
เอามา โอ้ย พ่อจีน่ะ
เฮ้ยกูนี่
เอาละเออ
ตัวจริงตัวคัน
ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มตกมันก็ ยังฟังควานอยู่นะคะ
คือเดินมาแม่เราฝาก
ถ้าบีทุกไอ้เจ๊ทุกคน
ฉันมาอยู่แน่แม่กี่ทุกนะ
เออบีทุกไอ้ต้องฟอดดิ
ไอ้ตัว ไอ้ตัวหอก
กูทั้งตัวไอ้นี่
ไอ้ย้อนเกลือย้อนกระตัวมจอยจ้าวะคอย
จ้า
มองปลาเจ๊
หักจาก
มองปลาเจ๊ห้อยเด้อไอ้ปลา
การเปลี่ยนโซ่ช้างตกมันนะคะ ต้องทำด้วยความระมัดระวังรวดเร็วนะคะ
บุเร็ว
ไอ้สะแล้ว
ตัวตัวนะพี่ตัว
จะเป็นอะไร ถือว่าใจครับ ทุกไปอูโกมงไป อันนี้เอียด เป็ดมงตา นะ
ไม่ดู
กูตั้งช่วยเฮ้ย
กล้องเหรอกล้องอยู่ข้างไป กล้องอยู่ข้างใน
เนี่ยประโยชน์เร่ง
เออกล้องตู้
ถ้าไม่นึกให้มันถ่ายไปเนี่ยยังคอมยัง
ไปทางรอบในรอบนี้ก็ดีเลย นะครับไปทางรอบในเดี๋ยว
เรื่องนี้นี่
เดี๋ยวไอ้ หอยเยอะเนี่ย
ภารกิจวันนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ
ทำหอยตัวแมง
ว้าดูนานนี่รวยมือก็มาเดี๋ยวตัว
อาจารย์นะคืออาจารย์เท่าหน้ากลุ่มกว่าคิดแล้ว
ดูดู
รวมมาให้จูกระรถ
ที่ได้ที่
แต่ว่าอาไม่
จัด
ดูที่ขมับก็พอนะคะน้ำมันเริ่มจะออกแล้ว
รวมกันเนื้ออ่ำรวม ไอ้ตั้งระเบิดเรือทุก
วันนี้น่าจะวันแรกนะคะ
แล้ว
คุณตาสังเกตช้างเห็น
เต้นเต้น
กล้วยหำกวางเลยกล้วยหำโยบไปกล้วยหำกวาง
มีอาการผิดปกติก็ต้อง
แต่สู้นี่ให้กำลังใจก็เด่น
แจ้งนะคะ
โอ้ธรรมดาแล้วคนไหนคนใหญ่ก็คนนั้นแหละเนาะทำงาน
รู้ได้ทำเรือนะท่านไอ้มาเตือนหน่อย
ทำไปทำไปอย่าบ่นนะคะ
ลูกมาฐานะสู้เนี่ย
ทูทูเดือเลย
ก็น่าไปน่าไปตัวมุนนั่นเนาะ
ทูมา
ตัวมุนเลโทตา
เออตัวมันที่จะ ไหม
โอ้บุญที่ตรงนี้กูรอไอ้มุนแนวที่สุดแล้ว
ควานของเราช่วยเต็มที่เลยนะคะคืนนี้
แกไปหลอกเกิน
โซ่ใหม่
ไปทางดอบเนี่ยแต่เอามาพึ่งเหาะมองไอ้หนุ่มไอ้
เดี๋ยวเราจะอัปเดตอาการเรื่อยๆให้ชมนะคะว่า เป็นยังไง
ไม่นอนจะชอบกันใจรู้มุมมองกับฉันตู้ตู้ตู้มาชอบจำเลยนี่ป่ะ
ยืนเลยเท่าเลย ยืนเลย ยืนเลย อันนี้เลย
พอบื้อแล้วบ่
เออ
เออวันไม้นะครับหายใจไม่ทั่วท้องเลยวันไม้
ตอนนี้เลยยืนเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นครับตื่นเต้น
สู้แน่มันสู้สู้
ไม่ได้ไม่ได้
ความหมายหายใจไม่ทั่วท้องนะคะ
สู้แน่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
สู้แน่มันทันเดือสู้ขี้เลยนี่
ฮะ
ต้องให้ทางนู้นเรียบร้อยเสร็จก่อนนะคะถึงจะ
สู้แน่มันทันเดือสู้
ปลดโซ่ทางนี้ได้นะคะ
ทางไหนเนี่ย สู้เล็กธรรมดาเลยเนี่ยเล็ก
ไปนะมาเลย
มันเนี่ยจริงจริงจริง
อ๋อ มาหนึ่งเท่า
บัวจอยหรอเนอะ
เวลาช้างตกมันนะคะชาวช้างก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือกันนะคะ
เออเยอะดอกแม่
เวลาช้างตกมัน
ให้นะเวลาหมุนกอกกองมาสิ
อย่าให้ทุกคนมู่ เจียงในคันเร่งคันวะแล้วก็ล้อ พอบ่พอบ่
พอเลยขึ้นเลย
พอเรื่องน้องเตี้ย แกพูดโบ้มอง
เดินง่ายลอยพอดี
นี่
ขึ้นในลอยจุดแน่พอดีนี่
ลอยตัวนี้พอดี
พอดีเนี่ยดิ
เพราะว่าถ้าเราต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว
พอบิด
เย้
มาตามผมเองครับ
มามามาช่วยเป็นกำลังใจนะครับ
โอ้ยจะตั้งแน่
มาก็มาช่วยเป็นกำลังใจ
จะตั้งแน่ไปเวทกมอนแน่อู้
เดี๋ยวช้างจะตกใจนะคะ
อ๋อ
ตั้งแน่ไปเวทกมอนแน่อู้เลย
นี่สั่งให้ได้ครับไป
ไอ้ก็รอดยังไงนึงเลย
นะไอ้ก้อนโบบูน่ะไก่จิ้มเร็ว
โซ่ช้าง สมบูรณ์แล้วนะคะ
โอ้
เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
อ่า ยังบัดเลยยังนี้เฮ้ย
เขา เขาเราสัตว์อันนี้ไว้ไงไง
ฮะ
มันสัตว์ทูลงไง
โอ้โห
ทูฮะนี่นี่
คือเลยตา มาในก็คือเละได้นี่
เอา
เอาส่งเลย
มาในก็ว่าว่าปัดว่าบื้อ
เอาส่งเลย
อืม ตัดสูๆตรงตอนบื้อจริง แต่ต้องมาประจำได้ ตัดสูๆแม่งหุ่นในตอนประจำ
เรียกว่าเรียกว่า
ลูกลงให้ยุ่ง อะไรจะทำ ทำทุกเอาที่ทางมอง ตายิงเลยนี่
เออเอาจริงวะ
เอา
ลงมาบื้อมันนะกับตรงบ้านนะ
พอแล้วบ่
เอาเอาเอา
โอ้
พอบ่
โทษที่ทำไม
เอาเอาเอา
โทษที่ทำไมเจ้า
เฮ้ยพอแล้ว
ยังเลย
โหแล้วให้ยังเลยทำไม
ยังแล้ว
ให้นักโพสเนี่ย
ทางกูอยู่พวกนี้
อืม ตอกหม้อวิวุ่นเลยเด้
เป็นกำลังใจให้พี่โก้นะคะ ขอให้ของพลาย
เอ้ว่าพันคนนี้น่าไปช่วย
ตัวเนี้ยทุกๆเลยตัวเพียชิ่งเลยแต่
คุณตาควานก็
ตัวมุนนะตัวมุนนะกี่ชอบนะ
ถ้าตัวมึงก็ไม่อยู่เสื้อ
ตัวมาตัวมุนหน่อยเด้อ
นี้เป็นกรณีศึกษานะคะ เพราะว่า
โอ้ยบิ๊กมาข้างร้อยไหม
เสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จหรือยัง
มาตักเพาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
โซ่ส้นค่ะ
ตักเพาะบากลำแล้ว
ทำร้ายช้าง
เอา
อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือ ธรรมชาติของ
เรียบร้อย
เรา
อีสองขันร้อนก็ไปขันร้อนจังเลย
ก็จะ
แต่ลือฮะประกันบอกว่าเนาะ
ปีละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งแล้วแต่
ไอ้ลอกเกียเลย ที่สองขันร้อนก็ไปขันร้อนจังเลย
คือเราต้อง โซ่นะคะเพื่อป้องกันอันตราย
ตอนนี้ให้ยังน้องทุ่มจอยจ้าตรงนี้ก็
ช้าง
ทูเนี่ยว่าจะทุกว่า
กล้อง ให้แม่ทุ่ม
ตัวมุนมันไม่ดีเนาะ
ตัวมุนน่ะกิ๊
คุณตา
เสร็จแล้วตบตัวมัวตบลงตัวมัว พอตบว่าตบยังไงมัน
ตบหลบลง
พอตบว่า
โอ้โหจีแม่ไง
ขายกระแตลอดตู้หิอ้อ
ฮะ
โหจีมันแม่ไง
กูจะได้รับยังอยู่
เอาเอา
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ การเปลี่ยนโซ่ให้กับพี่โก้นะคะพลายสีดอท่าตูม
ดึงเส้น
ต้องระมัดระวังนะคะ
อ่าเสร็จแล้วครับคุณตาก็จะลงครับ
เสร็จแล้วนะคะคุณตาเกตก็จะลงมาแล้วนะคะ
เพื่อความปลอดภัยต้องให้ช้างนอนลงครับเพราะว่าช้างตกมัน
เอา
อ๋อ
ต้องให้ช้างนอนลงนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
อ๋อ โอเคแล้วครับ
ก็จะเปลี่ยนโซ่ให้มาตรฐานนะคะเพื่อเวลาคุณตามาทำความสะอาด
ลุกขึ้น โซ่ใหม่นะครับโอเคแล้วครับผมมาตรฐานดีแล้วใช้คุณตา
ที่นอนที่อยู่ก็จะได้ปลอดภัยนะคะ
เออครับผมครับผม ตัววิ่งยังวัดมัน
อันตัววีตู้นั่ง
เสร็จแล้วนะคะ
คัน มะอันตู้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้หมดดูตลอดต้นไป
เรียบร้อยแล้วคุณตายังเก็บขี้อยู่นะครับต้องเก็บขี้ก่อน
มือเพิ่มตัวหันหัว
คุณตาบอกเดี๋ยว
ต้องช่วยดูคุณตาให้เก็บขี้ก่อนนะครับ
บอกว่าฮะ
ฮะ
ก็คือเนาะ
เนื้อพอดีเลยเขา
ไอ้กี่ย้อนไอ้จ้างมาตัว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 ตรงไหนแม่น
ก็ ก็คุณตาไม่คาดคิดว่าจะออก
ทางไหนตัวตรงนี้ให้กี่ย้อนตัวนี้ทางนี้ตัวนี้จะไปถึงตัว
เมื่อวานผมก็มาดูนะครับแต่ว่า ขึ้นมาวันนี้ทำไมออก
อ่ะตอนนี้
เต็มที่หมดเลย
ต้อง ช่วยดูตอนคุณตา
เมื่อวานเขาก็มาดูไม่ใช่
ครับต้องดูตอนคุณตาเก็บเล็บมือก่อนครับ
เก็บ
วันนี้ไม่ไม่เข้ามาดู
เข้าใจเสร็จแล้วคุณตาเนาะ
ผมเห็นอยู่
เก็บมือเสร็จก็เป็นเสร็จสิ้นภารกิจคือเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับผม
แล้วมาวัน ออกเต็มแก้วเต็มแล้ว ออกมาประมาณนี้
ตัวนี้แต่ตัวนี่
ช้างพลายนะคะเขาก็จะตกมันทุกปีนะคะ
ได้เป็นโซ่ใหม่ครับ เพราะว่าโซ่ไม่
ครับผม
เวลาตกมันก็จะต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่เพื่อมาตรฐาน
โซ่ไม่มาตรฐานครับ โซ่มาตรฐานประมาณตัวสิบแล้วก็
บางตัวก็จะตกปีละ
หมุนไม่ดี
ครั้งสองครั้งนะครับผม แต่บางเชือกก็ปีละครั้งนะครับเหมือนเหมือนกันนะครับ
เวลาหมุนมัน ไม่ใหญ่ทีนี้ก็
เวลาตกมันก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันมาเปลี่ยนโซ่ให้กับ
โซ่
ช้างนะคะ
แต่จอมเจียงในคันไปมองไปเจอทุ่งมือนะมองว่าเนี่ยนะเต็มมองจัก ให้แกลงมองที่ลุยเดมาจอยตรงไปเจอถุงมือเชื่อตัวนาดีจัก
ครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผม เข้ามารับชมก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์
อันนี้ตัวไอ้ เวลาเทียบไปจับต้นนั่นเอง
กด subscribe ให้ช่อง พาเป๊ปซี่แฟมิลี่แล้วก็
เชื่อตอนเชื่อละสมบูรณ์
พาทองเงิน
ครับ
ครับผมแล้วก็
ต่อเชื่อนั่นคอไอ้ได้
ช่องคุยอาเจียงสายแก้วสักแปดด้วยนะครับมีอะไรจะฝากไหม
คุณเอ๊ะ
ฝากช่องได้ไหมนี่ช่องอะไรช่อง ฝากด้วย
อ๋อ
เฮ้ยเบน งวย
สำหรับคลิปนี้ครับก็
เป็นไปเฮ้ย
ครับผมก็
เป็นไป
สวัสดีครับ
เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยครับเปลี่ยนโซ่ให้กับ
เอานี่ เอานี่
สีดอท่าตูนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับในช่องพลายทองเงินแล้วก็
เอาเลย ได้ได้อยู่
เอา
ช่องช้างกล้วยเกียนแล้วก็ช่องพลาย
ครับผมขอบคุณครับ
เป๊ปซี่แฟมิลี่ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ